สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาตอบคำถามแล้วก็มาเล่าเรื่องให้ฟังเหมือนกันเนาะไม่ได้เล่าเรื่องแบบว่าประมาณเรื่องเหมือนที่เคยอะเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่คุณพี่เขาได้ฝาก <laughs> ความคิด เขาเรียกอะไรฝากตอบคำถามสำหรับหลายๆคนนะคะที่ตอบคำถามมาแต่หนิงจะตอบคำถามก่อนที่คุณถามเข้ามานะคะถามคำถามสำหรับของการที่ว่าคุณหนิงขามีความลับหรือว่ามีเทคนิค ทางลัดไหมคะที่จะเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะที่อยากจะได้ภาษาอังกฤษไวเพราะว่ามีหนุ่มจะเดินทางมาหาแล้วเนี่ยแต่ว่าพี่หนิง คุณหนิงคะพี่อะไม่ค่อยได้ภาษาแต่ว่าพี่เนี่ยนะคะ อยากจะได้และอยากจะรู้เคล็ดลับแล้วก็เทคนิคที่มันเป็นทางลัดเอาง่ายๆเรียนมาในวัน 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออันนี้หนิงขอตอบแบบเคลียร์นะคะหนิงตั้งแต่หนิงเดินทางมาอยู่อเมริกานี้นะคะ3 ปีแล้วนะคะแล้วก็มันไม่ใช่เวลาที่นานแล้วก็มันไม่ใช่เวลาที่สั้นแต่หนิงมองว่า3 ปีก็ถือว่าหนิงได้รู้อะไรพอสมควรนะคะในการที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ไม่ใช่ว่านั่งอยู่ในบ้านเฉยๆเพราะหนิงก็เริ่มทำงานตั้งแต่6 เดือนที่หนิงเดินทางจากเมืองไทยมาอยู่อเมริกา6 เดือนหนึ่งเข้าไปทำงานแล้วนะคะได้หนิงเจอผู้คนมากมายได้คุยกับหลายๆคนได้คุยกับเพื่อนร่วมงานได้คุยกับหลายๆคนที่หนิงได้สื่อสารภาษาอังกฤษนะคะและสิ่งหนึ่งที่หนิงได้รู้นะคะในการเรียนภาษาอังกฤษไม่มีความลับอะไร ที่จะมาบอกเราว่าเรียนแบบนี้สิแกมันถึงจะแบบสำเร็จไวภายใน2 เดือนหรือว่าเรียนแบบนี้สิแกมันถึงจะสำเร็จภายใน1 เดือน30 วันก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีนะคะคือซึ่งที่หนิงเคยเจอหรือคุยกับเพื่อนหลายๆคนการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็พูดอยู่เสมอเขาก็บอกหนิงประจำว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ว่าจะการออกเสียงหรือว่าไม่ว่าจะการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่คำทรงคำศัพท์อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันต้องใช้เวลาค่ะ แล้วถามอีกว่าความลับก็ไม่มีค่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำแล้วทำยังไงถึงจะได้ภาษาอังกฤษล่ะสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องใส่ใจฝึกฝนกับมันใส่ใจกับมันให้ความเข้าอกเข้าใจกับมันนะคะทำความเหมือนกับการเรียนนั่นแหละค่ะสิ่งที่ภาษาอังกฤษต้องมีคือการที่คุณต้องฝึก ฟังคืออันดับแรกถ้าคุณฟังไม่ออกคุณก็จะโต้ตอบไม่ได้คุณก็ไม่รู้ว่าจะโต้ตอบได้ยังไงก็ในเมื่อฟังไม่ออกว่าเขาพูดว่าอะไรใช่ไหมคะที่หลายคนที่ถามว่าแล้วพี่หนิงแล้วแล้วคุณหนิงแล้วที่เขาถามว่าพูดภาษาอังกฤษได้ภายใน1 เดือนอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นมาสอนตั้งแต่คำว่า how are you อะไรเงี้ยหนิงบอกจริงคำว่าถามมาพูดคำว่า how are you เนี่ย สบายดีไหม How are you คุณสบายดีไหมเนี่ยใช้ไม่ต้องถึง1เดือนแล้วค่ะ ไม่ถึง 10 นาทีพี่ก็พูดได้แล้วคำว่า how are you เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วเวลาถามสารทุกข์สุขดิบกันเนี่ย how are you ทุกคนพูดได้อยู่แล้วนะคะและที่การตอบว่า how are you I'm fine thank you and you อะไรที่เราได้ท่องกันนะคะก็คือฝรั่งก็จะไม่ค่อยพูดกันแล้วนะคะเขาก็จะถามเป็นอย่างอื่นนะคะเรื่องของการทักทายเรื่องของการถามสารทุกข์สุขดิบมีคำเยอะแยะมากมายที่เราต้องใช้อันนี้หนิงจะไม่พูดลึกเนาะหนิงอธิบายให้คุณฟังนี่คือสิ่งที่หนิงจะบอกว่ามันไม่มีความลับมันไม่มีทางลัดแล้วก็ไม่มีความลับด้วยแต่มันคือความจริงที่คุณจะต้องฝึกฝนกับมันให้เวลากับมันใช้เวลากับมันถามว่าเวลานานไหมอยู่ที่ตัวคนคนนั้นว่าทุกคนเริ่มมาจากไหนทุกคนเริ่มมาจากศูนย์เลยเนี่ยโอเคแน่นอนคุณต้องใช้เวลาแน่นอนแต่ถ้าคุณเริ่มจากว่าแบบว่าระดับกลางๆหรือระดับ advanced คือสูงขึ้นไปแล้วพอเข้าใจรู้เรื่องแล้วก็จะใช้เวลาเร็วขึ้นมาหน่อยนะคะจากที่อาจจะเป็น1ปีคุณอาจจะแบบว่าฟังรู้เรื่องหมดแล้วแล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะพูดมากขึ้นแล้วอะไรนะคะตรงนี้ถึงจุดนี้นะคะแล้วคำตอบถามต่อไปที่ถามว่าเหลืออดเหลือใจนะคะที่ถามว่า ถ้าเจอเป็นเมียฝรั่งแล้วอะแล้วถ้าเจอผัวไม่ดีเนี่ยทำไมไม่ทิ้งมันล่ะ ทำไมถึงไม่อยู่กับมันทำไมถึงไปอยู่กับมันทำไมไม่ทิ้งมันแล้วกลับประเทศไทยไปเลยล่ะ มันไม่ดีก็ทิ้งใหม่สิหาใหม่จ้า เลิศจ้ะคือถามว่าการที่เราได้ผัวฝรั่งมาบางคนก็ได้ดีนะบางคนเขาก็ไม่ได้ดีเนาะมันก็ตอบกันไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่ที่คนที่เราเลือกมาแล้วก็อยู่ที่บุญวาสนาด้วยหรือเปล่าหนิงก็คิดว่ามันก็มีส่วนอะเนาะทีนี้ พอคุณมาแล้วแล้วคุณเจอไม่ดีเนี่ย เรามาถึงที่ อยู่ที่ต่างประเทศกับเขาแล้วอะถามว่าคุณจะกลับไปทำไมอะ ถ้ามันพออยู่ได้ก็ต้องทนอยู่จนกว่าเราจะได้เป็นอย่างเช่นอยู่อเมริกา การที่คนมาอยู่อเมริกาแล้วหนิงไม่เห็นด้วยที่คุณจะต้องกลับ ถ้าคุณสามารถอยู่ได้ เข้าใจหนิงใช่ไหมถ้าคุณยังสามารถที่จะยื่นกรีนการ์ดเองได้สามารถอยู่เองได้ทำมีงานมีการทำคุณอยู่ต่อค่ะพอคุณอยู่ต่อแล้วคุณมาอยู่ดงมันแล้วอะคุณมาอยู่ดงฝรั่งแล้วโอกาสที่คุณจะได้เจอคนดีๆโอกาสที่คุณจะหาฝรั่งอยู่ในเนี้ยมันง่ายกว่าที่คุณจะกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วไปหาฝรั่งที่เมืองไทย เอาก็มันไม่มีเงินกินมันไม่มีที่อยู่ใช่อะคะถ้าคุณไม่ได้ทำงานคุณก็ไม่มีเงินกินไม่มีที่อยู่นั่นหมายถึงว่าคุณก็ต้องกลับแต่ถ้าคุณพออยู่ได้ หรือ มันไม่มีเงินกินไม่มีที่อยู่แต่คุณไม่ผิดแล้วว่าคุณสามารถที่จะยื่นเองได้ยื่นอุทธรณ์เองได้หรือว่ามีหน่วยงานมารับผิดชอบคุณโน่นนี่นั่นนะคะคุณควรจะติดต่อหน่วยงานนั้นๆแล้วก็อยู่ต่อให้ได้ แล้วเรานะคะค่อยเดินหน้าหาใหม่ คิดว่าจะทำยังไงอาจจะหางานทำก่อนหางานทำแล้วออกไปทำงานแล้วเจอคนดีๆเขาจะดีหรือไม่ดีคุณค่อยพิจารณาเขาในเรื่องต่อไปมันโอกาสมันง่ายกว่าที่คุณจะกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วไปรอเล่นเว็บเดท แล้วค่อยจะเจอคนอย่างเงี้ยคือมันยากมากนะคะหนิงบอกเลยแต่ถ้าคุณอยู่ดงมาแล้วเนี่ยมาอยู่ที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วเนี่ยกรุณาอยู่ค่ะอยู่เถอะหนิงบอกเลยถ้ามันไม่เหลือบาปกว่าแรงถ้ามันไม่ต้องตายอะไรเงี้ยนะคะหรือมันแบบ มันคืออยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะค่อยกลับแต่ถ้ามันอยู่ได้พอมีส่วนพอมันต้องดิ้นรนที่จะอยู่ให้ได้นะคะหนิงบอกเลยอันนี้คือสิ่งสำคัญหนิงถึงพยายามบอกว่าคุณต้องยืนได้ด้วยตัวเองให้ได้แล้วคุณจะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งสามี นะคะนี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องทำถามว่ามันยากไหมมันยากทุกอย่างล่ะค่ะไม่มีอะไรง่ายในการที่เราจะดำเนินชีวิตแต่หนิงเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือว่าสาวไทยเนี่ย สาวไทยทุกคนใจสู้ค่ะ อยู่ที่ว่าคุณสู้น้อยสู้มาก แต่ถ้าคุณสู้มากคุณจะอยู่รอดแล้วคุณก็จะมีความสุขแต่ถ้าคุณสู้น้อยใจประซิวนะคะคุณก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมไปยืนอยู่ที่เดิมนะคะนี่แหละคือสิ่งที่หนิงอยากจะบอกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคุณจะแบบว่าสวยหรูหรือวาดวิมานไว้ในการที่อยากจะมีผัวฝรั่งนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณก็คือว่าเมื่อเราได้มาแล้วนะคะเต็มที่ค่ะสู้ให้เต็มที่อยู่ให้ถึงที่สุดถ้ามันไม่ได้จริงๆเราค่อยว่ากันใหม่ว่าควรจะเอายังไงแต่ทุกอย่างนะคะเมื่อมาถึงที่นี่แล้วมันมีทางออกแน่นอนขอให้คุณใช้สติตั้งสติเยอะๆใช้สติเยอะๆนะคะแล้วจะมีความสุขค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังเจอปัญหานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังเดินทางที่จะมาอยู่ที่นี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเดินทางเข้าเว็บเดทในการที่จะเรียนรู้ในการฝึกภาษานะคะไปแล้วขอให้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ